โคขุนโพนยางคำเกษตร-นวมินทร์ PYK ต้นตำรับความอร่อยเรื่องปิ้งย่างกับโคขุนโพนยางคำแท้ๆ โคขุนโพนยางคำเกษตร-นวมินทร์ PYK เพียบพร้อมไปด้วยความทันสมัยและรวดเร็วในด้านบริการสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทานอาหารปิ้งย่างต้องโคขุนโพนยางคำเกษตร-นวมินทร์ PYK เราแน่เรื่องความอร่อยเท่านั้นนะครับ
I walked into a honky tonky just the other day. I dropped a nickel in a jukebox just to hear it play. I didn't have no tune in mind and didn't.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงครัวโคขุนโพนยางคำเกษตร-นวมินทร์ PYK นะครับทางช่อง MAN TV นะครับรายการทีวีแมนที่ผู้หญิงก็อยากดูนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สาขาเกษตร-นวมินทร์นะครับถนนเกษตร-นวมินทร์นะครับอยู่ตอนมอที่141นะฮะหาได้ง่ายมากๆนะครับสำหรับใครบางคนนะครับที่ชอบบรรยากาศแนวอย่างนี้นะฮะรับรองเลยว่าจะต้องถูกใจสาขานี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งเป็นสาขา original ดั้งเดิมนะครับแล้ววันนี้นะครับจะมีเมนูเด็ดเมนูไหนมาให้แนะนำแล้วก็มาให้ลองทำตามนะครับจะแซ่บแค่ไหนจะทำง่ายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองตามผมเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ และในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือช่วงคู่หูพารู้นะครับผมอยู่กับพี่โด่งครับพี่โด่งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ตอนนี้เรามาเตรียมพร้อมนะครับทำอาหารนะครับอยู่ที่หน้าบริเวณครัวของโคขุนโพนยางคำเกษตร-นวมินทร์ PYK นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปทำอาหารนะครับ
ครับ ครับผม
มาพูดถึงร้านดีกว่าพี่โด่งว่า
ครับ
สาขาที่ห้างของพี่โด่งก็มี
ครับใช่ครับ
สาขา stand alone หรือว่าสาขาที่ไม่ได้อยู่ในห้างเนี่ยสาขาที่มันอยู่ตามถนนอยู่ตามอะไรต่างๆเนี่ยมันแตกต่างมันมีบรรยากาศที่แตกต่างกับสาขาในห้างยังไงบ้างครับพี่
ครับ ครับผมแตกต่างกันนะครับโดยที่1สาขา
ครับ
stand alone เนี่ยเราจะมีอยู่3สาขา
3 สาขาครับผม
นะครับก็จะมีเกษตร-นวมินทร์มีราชพฤกษ์มีลำลูกกานะครับ
ครับ โอ้เรียกได้ว่า ทั่ว 4-5 หัวมุมเมืองเลย
ใช่ครับแล้วบรรยากาศเนี่ยจะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆนั่งสบายๆตอน
จะอยู่บริเวณไหนก็กินได้
เย็นๆนะครับค่ำๆแล้วก็
อืม
เรามี2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นส่วน
ครับครับ
เป็นระเบียงนะฮะด้านนอกระเบียงนี่ก็จะนั่งชิลๆชมพระจันทร์นะครับ
ระเบียง
แล้วก็ส่วนในนี่ก็เป็นส่วนใต้หลังคานะครับ
<laughs> indoor บริเวณนี้ใช่ไหมครับพี่โด่งอ่าฮะเห็นบอกว่าบริเวณระเบียงเนี่ยโดนถูกจองเร็วมากๆนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับผมระเบียงนี่จะเต็มก่อนเลย
เนี่ยเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็ใครที่อยากมานะฮะชมจันทร์
ใช่ใช่ใช่
ได้รับบรรยากาศอากาศดีๆอากาศเย็นๆนะครับต้องรีบมา
ครับผม
stand alone เนี่ยนะครับเป็นจุดเด่นนะครับของโคขุนโพนยางคำเกษตร-นวมินทร์
ครับผม ใช่ครับในการ ใช่ใช่ใช่
PYK ของพี่โด่งโอ้โห
ครับ แต่ส่วนในห้างเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสไตล์
เป็นร้านอาหารในห้าง
นะครับ ครับแต่ว่าก็เย็นสบาย
ครับ
นะครับบรรยากาศก็จะเย็นสบายนะครับแล้วก็จะมีสายพานบริการ
อ๋อมีสายพานด้วย
เสิร์ฟจากสายพาน
โอ้โหที่พี่โด่งบอกว่า
นะครับ
มีที่เดียวในเมืองไทยที่เป็นร้านอาหารแบบนี้นะครับร้านอาหารอีสานฟิวชั่นแบบนี้นะครับแล้วก็มีสายพานนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับอย่าลืมนะครับโอ้โหแล้วที่สำคัญก็คือพี่โด่งเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยเน้นแบบเน้นนั่งยาวใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
เน้นแบบว่าบรรยากาศกินอาหารเย็นกัน
ครับใช่ใช่
ครอบครัวนั่งค่อยๆกิน
ครับผม
ค่อยๆจิบค่อยๆละเมียดละไมของรสชาติอาหารเปิดกี่โมงครับพี่โด่ง
ครับ ครับ
stand alone
ถ้า stand alone เนี่ยเราเปิด4โมงเย็น
4 โมงเย็น
นะครับ ถึงเที่ยงคืนแต่ส่วนในห้างเนี่ยเราก็จะเปิดก็ประมาณ
ใช่ไหมครับ พร้อมห้าง
10โมงครึ่งถึง 11 โมงโดยประมาณนะครับแล้วก็ปิดประมาณ3ทุ่มถึง3ทุ่มครึ่ง
โอ้โห และหลังจากที่เราได้ทราบประวัตินะครับของสาขาที่เป็น stand alone นะครับแล้วก็สาขาที่อยู่ในห้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับพี่โด่ง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูที่เป็นหนึ่งในเมนูแนะนำเมนูเด็ดของทางร้านนะครับมันคืออะไรครับพี่โด่งโอ้โหของเต็มเลย
ครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำเนื้อตุ๋นไทยฝรั่งเศส
เนื้อตุ๋นไทยฝรั่งเศสโอ้โหทำไมถึงมีความเป็นฝรั่งเศสครับพี่โด่งมันฟิวชั่นป่ะฮะ
ครับผม ใช่ครับ อืมครับเป็นอาหารฟิวชั่นฮะเพราะว่าเนื้อของเราเนี่ยนะฮะเป็นเนื้อไทย French หรือว่าเป็นไทยฝรั่งเศสนั่นเอง เป็นไงฮะ <laughs> แล้วก็เราก็มาทำส่วนผสม
โอ้นุ่มๆ
แบบสูตรของทางร้านโคขุนโพนยางคำของเรา
ครับ
นะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าถูกปากคนไทยแน่นอน
แน่นอนครับรับประกัน
นะฮะ ใช้เนื้ออย่างดีนะครับแล้วก็มีสูตรตุ๋นเนี่ยของทางร้านด้วย
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะทำยากง่ายแค่ไหนครับกับช่วงคู่หูเมนูเด็ดกินกับโด่งอร่อยแบบแมนๆครับ โอเคครับพี่โด่งตอนนี้เนี่ยวัตถุดิบของ เนื้อตุ๋นฝรั่งเศสเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับผม ครับ
มีไม่กี่อย่างนะครับ
ครับ
แต่เห็นและพระเอกมันคืออะไรครับพี่โด่ง
เนื้อไทยฝรั่งเศสครับ
เนื้อไทยฝรั่งเศสโอ้โหมัน
ครับไทยเฟรนช์
ดูดีมากครับพี่โด่ง
ใช่ครับ
มีมันแทรกนะครับ
ครับแล้วก็ความยืดหยุ่นของเนื้อ
ความยืดหยุ่นของเนื้อสวยนะครับเป็นส่วนไหนครับพี่โด่ง
ครับผม เป็นส่วนเซอร์ลอยฮะ
เซอร์ลอยนะครับ
หรือว่าภาษาไทยก็คือเนื้อตะเข้ฮะส่วนหางตะเข้ประมาณนี้
อ๋อ ใช้เนื้อเซอร์ลอยประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็หั่นให้มันมีลักษณะความหนาด้วยนะใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะทำเป็นลักษณะตุ๋นนะครับต้องมีความหนาด้วย
ครับ ใช่ครับ ครับผม
เรารู้จักกับพระเอกกันไปแล้วนะครับ ลองมาดูส่วนที่ปรุงรสให้พระเอกของเราอร่อยยิ่งขึ้นกันเลยครับ อันแรกครับเครื่องเทศสำหรับตุ๋นพริกไทยป่น รากผักชีเพื่อเพิ่มความหอมครับ ต่อมาเป็นขึ้นช่าย น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วหวาน น้ำตาล น้ำซุปสูตรโคขุนโพนยางคำเกษตร-นวมินทร์ครับ
เริ่มต้นเราจะตำรากผักชีนะครับ
ครับผม
ใส่เข้าไปนะครับ ตำให้แบบ
ครับ
ละเอียดไหมครับพี่
ก็ละเอียดพอสมควรฮะ
ให้มันกลิ่นมันออกมาใช่ไหมครับ
ดูคุณแมนสิครับ ขอเคล็ดลับจากพี่โด่งซะละเอียดเชียว คุณผู้ชมครับ เรารีบไปดูเคล็ดลับการทำกับพี่โด่งกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากนำเนื้อตะเข้นะครับลงไปตุ๋นในน้ำซุป ตามด้วยเครื่องเทศที่ใช้ตุ๋น จากนั้นตามด้วยพริกไทย รากผักชีที่โขลกละเอียด น้ำมันหอย ซีอิ๊วหวาน น้ำตาล ซึ่งการตุ๋นนี้นะครับก็ต้องใช้ไฟระดับปานกลางนะครับ พี่โด่งเขาบอกเคล็ดลับมานะครับว่าการตุ๋นเนื้อถ้าจะให้อร่อยนั้นนะครับ ต้องหมั่นดูครับ และใช้เวลาตุ๋นเพียง 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น จะทำให้อร่อยอร่อยเหมือนสูตรของทางร้านเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อตุ๋นฝรั่งเศสสูตรของทางร้านพี่โด่งนะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวแป๊บนึงเจอกันนะพี่โด่งรับรอง
ครับผม
ผมเชื่อว่ามันน่าจะอร่อย
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงเจอกันครับ
ผม
หลังจากที่เราตุ๋นมาเป็นเวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับพี่โด่ง
ครับผม
นะฮะเนื้อตุ๋นฝรั่งเศสของเรานะครับนะภูมิใจ
ครับ
ในฝีมือมากๆนะครับพี่โด่งผมขออนุญาตตักใส่จานเลยนะครับ
ครับผม ครับผมหอมมาก
ที่สำคัญนะครับผมเห็นมาหลายทีแล้วนะฮะพี่โด่งว่า
ครับ
พวกเนื้อตุ๋นเนี่ยต้องติดมันด้วยใช่ไหมครับพี่โด่ง
ต้องติดมันด้วยฮะถึงจะกินอร่อยเคี่ยวจนได้ที่นะครับเข้าเนื้อ
<laughs> ใช่ไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตันด้วย
นะครับ สมุนไพร
โอ้โหสวยงามมากๆนะครับ
ครับผม
และนี่ก็คืออีกหนึ่งในเมนูเด็ดเมนูแนะนำของทางร้านนะครับนั่นก็คือ เนื้อตุ๋นฝรั่งเศสนั่นเองครับ อยากจะชิมแต่ว่า เหมือนเดิมครับพี่โด่ง
ครับ
ฝีมือตัวเองทำเองกินเองมันอร่อยอยู่แล้ว
ครับ ใช่
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นกลางนะครับวันนี้จะมีแขกพิเศษแขกรับเชิญพิเศษมา
ครับ ครับ ครับ
ชิมฝีมือของผมด้วย
ครับ คุณ
ใครครับ
วันนี้นะฮะก็จะเชิญนะครับผู้จัดการสาขาเกษตร-นวมินทร์
อ๋อพี่บอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับพี่โด่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โห
สวัสดีครับผู้ชม
วันนี้ผมทำสูตรของทางร้านนะครับพี่บอม
ครับ
เป็นเนื้อโอ้โหเนื้อเซอร์ลอยอย่างดีเลยนะครับ
ครับผม
เนื้อตุ๋นฝรั่งเศสอยากให้พี่บอมรบกวนช่วยชิมได้ไหมครับว่าที่ผมทำเนี่ยมันอร่อยสู้ของทางร้านได้หรือเปล่า
ชิ้นใหญ่เลย
ชิ้นใหญ่นี่มันจะเหนียววะพี่บอมดูดิ
แม่นุ่มจัง
นี่
โอ้
เลยนะ
เห็นไหมฮะ
โห
ฉีก
ไม่แพ้ฝีมือแม่ครัวเราเลย
โอ้โหนุ่ม
เห็นไหมฮะนุ่มมากเป็นไง
รสชาติเหมือนแม่ครัวเราเลยฮะเยี่ยม
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับพี่โด่งพี่
ครับ
ผมฮะ
โด่งครับช่วงนี้เนี่ยทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษเลยฮะสำหรับ
ครับโปรโมชั่นนะครับช่วงนี้ก็ยังโคขุนของเราเนี่ยก็ยังใจดีนะครับก็มีช่วง
ลูกค้า
Happy Time
ครับผม
นะครับสำหรับร้านสาขาในห้างสรรพสินค้า
สาขาในห้างนะครับ
ครับผมก็คือมีลดอาหาร 20%
ทุกเมนูเลยป่ะครับ
ทุกเมนู
โอ้โห 20%
นะครับ ช่วงเวลาบ่าย 2 โมงจนถึง 6 โมงเย็น
บ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็น
ในห้างสินค้า
ครับทุกวันไหมครับ
นะครับแล้วก็ทุกวัน
ทุกวัน
นะครับแล้วก็ สาขาบางนาเซ็นทรัลบางนาเนี่ยก็ลด
ครับ
25%
20 โอ้โห 25% เลย
25% เลย
เยี่ยมมากๆเลยครับพี่โด่ง
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเมนูหมูคุโรตะ
หมูคุโรบุตะ
ครับหรือว่าหมูดำเนี่ยเราลด
หมูดำนะครับ
50% เลย
โอ้ 50% เลย
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่โด่งมากๆนะครับสำหรับเมนูดีๆนะครับแล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยเนาะแต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะครับที่สำคัญคือต้องใช้วัตถุดิบที่ดีแบบนี้นะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนเพราะว่าเรามีแน่
ครับผม ครับ ใช่ อร่อย ครับผม เรื่องความอร่อย
เรื่องความอร่อยนะครับนั่นเป็นสโลแกนของโคขุนโพนยางคำเกษตร-นวมินทร์
ครับผม คน
PYK นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับทางช่อง MAN TV นะครับรายการทีวีแมนที่ผู้หญิงก็อยากดูนะครับวันนี้ขอบคุณพี่บอมพี่โด่งอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมาก
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
I walked into a honky tonky just the other day.